โกมลวาทินค่ะคุณผู้ชมคะเป็นประเพณีเป็นภาพที่ได้เห็นในทุกๆปีนะคะในช่วงสงกรานต์ที่จะได้เห็นภาพของผู้นำเหล่าทัพเข้าพบเพื่อขอพรจากพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษปีนี้ก็เป็นภาพที่ได้เห็นเช่นเดียวกันนะคะแต่ความแตกต่างที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็คือปกติแล้วจะเป็นผู้บัญชาการปกติแล้วจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะที่นำบรรดาผู้นำเหล่าทัพเข้าพบพลเอกเปรมแต่ปีนี้ผู้ที่นำไปก็คือผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ โดยพลเอกเปรมให้โอวาทและขอบคุณผู้นำเหล่าทัพที่ยึดประเพณีอย่างต่อเนื่องรวมทั้งได้แสดงความเป็นมิตรแท้ระหว่างกันและกันพลเอกเปรมให้โอวาทถึงเรื่องความพร้อมเพรียงในการทำหน้าที่ซึ่งจะทำให้มีความมั่นคงน่าเกรงขามสำหรับคนคิดร้ายต่อชาติบ้านเมืองและหากพร้อมเพรียงกันทำหน้าที่และดูแลคนอื่นให้ทำหน้าที่ของตนเองก็จะประสบความสำเร็จเป็นที่พึ่งและเรียกความศรัทธาจากประชาชนได้
เจี๊ยบและกองทัพทั้งสาม ตำรวจ กำลังมีงานหนัก งานยาก งานมาก ที่จะต้อง ทำให้ ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา พร้อมเพรียงกันอย่างนี้ ทำหน้าที่ของตน ดูแลคนอื่นในทำหน้าที่ของตน แล้วเราก็ จะ ประสบความสำเร็จ เราก็จะเป็นที่พึ่ง ของ ประชาชนชาวไทย
แต่เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นผู้นำผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้ารดน้ำขอพรจากพลเอกเปรมแต่ปีนี้พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นตัวแทนนำคณะนายทหารตำรวจเข้าอวยพรแทน โดยรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมทั้งพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมไม่ได้เดินทางไปรดน้ำขอพรมีรายงานว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมครอบครัวเดินทางกลับบ้านพักส่วนตัวที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อคืนวานนี้ค่ะและมีกำหนดกลับวันที่ 16 เมษายน